ก็สวัสดีกับพบกับรายการ Hit Summer Game Review อยู่กับเกม Subway โอ้ใช่เปล่าวะ งำงำงำก็เอาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา งำงำก็ไม่รู้จะรีวิวเกมเชี่ยอะไรเอ้ยไม่ใช่ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรไม่รู้จะ cast อะไรละ ก็ นะ เอื้อ อะไรอ่ะ มาถึงก็เฟลอะ เออ ไม่ได้เล่นเป็นอาทิตย์ละ สเต็ปเกียนฮะ อ้าวไปอ่ะ เอออ๋อหลบไปอ่ะเอากิ้ง moonwalk พูดถูกป่าวะ อ๋อกระโดดอ่ะเอากระโดดไปอ่ะ เออเอ้ยรถไฟมา ไม่โดนอ่ะ เอออ่ะฮะ ไอ้ยะเอ้ยชะ เออเออ อ๋อ อ๋อ อุ้ย เออเออสู่ความมุ่งว่าอันไกลโพ้นอ่ะ เออเออ โอ้ย ไม่ทำเสียงแบบนี้ทำไมวะโกร โอเคช่วงนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะ ไม่ใช่ไม่ค่อยอยากหรอก ไม่ค่อยมีเวลามา crash เกม ทำไมมันสะดุด เมื่อกี้เมาส์ออกนอกเส้นทาง ขออภัยด้วยนะคะ ก็ ไม่ค่อยมีเวลามา cast เอ้า เมาส์ออกนอกเส้นทางอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีเวลามา cast สักเท่าไหร่อ่ะก็ คือแบบว่า ยังไงเดี๋ยว แม่ฮะฝากเปิดเน็ตโทรศัพท์ไว้ด้วยนะ อีกแป๊บเดียว ก็ไม่ใช่ว่าไม่อยาก cast หรอกนะ เรียกว่ามีเตลโอเน็ตนิดนึงของป.6นะถ้าเสียงเบากว่าเสียงเกรมก็ขออภัยอุ้ย อู้ชิต อ๋อโดดสูง อ๋อ ซอ อืม เออ โดดสูงอ่ะ เออ อุ้ยยาฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้ยะเชชะเฮ้ย อุ้ย เอารถไฟมาเอาหลบสิเอาไอ้เชะอุ้ยหลบ อุ้ย อุ้ยวิ่งเร็วจังวะ รถไฟอ่ะเอาสู่ความว่างอันไกลโพ้นอ่ะ ไอ้ยา อุ้ย ยังไปต่อได้อ่ะเมื่อกี้เฟล นิดนึง อ๋อไม่สึก เฟลเลยช่วงนี้เฟล อ้าวเฟล อ๋อหลบหน่อยอ่ะ อ๋อลุงตามมาให้ทันสิลุงจ๋า เหยินวิ่งสิเหยินเหยินวิ่ง เออ เหยินล้มอ่ะ เหยินหลับเลยก็งั้นก็ ปิดท้ายก็จะบอกว่า ถ้าดูคลิปแล้ว กดไลค์คอมเมนต์ด้วยก็ได้แล้วก็ Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เด็กกูเด็ก เอา